ถ้าสมมติว่ามึงจะทำไงสมมติว่าถ้าอยู่ดีพระพุทธเจ้ามาบอกมึงว่า มันมันมีให้มึงเลือกสองทาง มึงจะเป็นเกย์ต่อแต่มึงต้องตกนรก แต่
เอามึงจะไปไหนเนี่ย
แต่ว่าถ้ามึงแต่งงานมีลูกมีเมียมึงจะไม่ตกนรก
อีโยงไปไหนเนี่ย
มึงจะเลือกอันไหน
โยงเลยบ้านกูแล้วนะ
เออกูจะหาอะไรกินไง
อ๋อ มึงถามเลยนะ
สมมติว่าพระพุทธเจ้ามาเข้าฝันมึง
อ่า
เขาคือศาสดาพระเจ้าใช่ปะแล้วก็เขาถามว่า มีโพ ถ้ามึง เลือกแต่งงานกับผู้หญิงมีลูกมีเต้ามึงก็ จะขึ้นสวรรค์ทันทีแต่ว่าถ้ามึงยังคบเพศเดียวกันอยู่มึงก็ต้องตกนรก มึงจะ มึงจะเลือกอะไร
เรื่องอันแรก
มึงยอมมีเลยเหรอ
มีอะไร
มีลูกมีเมียเลยเหรอ
คือ เขาเอาง่ายๆคืออ่าคือกูก็ยังไม่ได้ตัดไอ้ เอออันนั้นน่ะแล้วก็คือถ้าชีวิตมันแย่มากเงี้ยจนกูแบบ
เออ
นึกอะไรไม่ออกแล้วอะคือถ้ามันต้องมีจริงๆอะมันอาจจะมีแต่ว่า แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากดีกว่าเพราะว่ามัน มึงเข้าใจป่ะว่ามัน
มันไม่ใช่สไตล์เราอะเนาะ
เออแล้วมันก็ต้องอยู่กับมันตลอดชีวิตเลยนะเว้ย มีลูกมันเหมือนเป็นไอ้นี่เลยนะเป็น
ถ้ามีเมียเฉยๆได้ไหมมีเมียผู้หญิงเฉย
สัญญา มีเมียผู้หญิงก็มีได้แต่ว่ามึงเข้าใจใช่ไหมว่าเราต้องรักจริงๆอ่ะ
ๆคือเราจะมาแอบเอิบอะไรไม่ได้
อืมคือเราต้องดูว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะรักสะอาดไหมกูว่าผู้ชายส่วนมากชอบผู้หญิงรักสะอาด
มามันก็แล้วแต่คน taste ของมึงสังขารผู้ชายสเปคที่มึงชอบเป็นแบบไหนยังไม่ตอบกูเลยอีดอก
กูตอบไปแล้วอีสัตว์
ตอบว่า
ตอบว่าถ้ามีกล้ามก็ดี
ชอบชอบแบบว่าขาวตี๋หรืออะไรไหมหรือว่าแบบคมเข้มเลย สไตล์แบบอย่างเงี้ย
สไตล์แบบผอมๆอ่ะดู
ผอมๆขาวๆป่ะ
เออ
แล้วก็แบบหุ่นเกาหลีเกาหลีนิดนึงได้ไหม
เออ
ของหกเยอะ
ฮะ
ของหกเยอะ
จริงเหรอ
สเปคที่มึงชอบไปเยอะมาก แต่กูไม่ชอบกูชอบแบบหน้าโจรอ้วนๆหุ่นหมี
กูรู้อีสัตว์มึงพูดให้กูร้อยกว่ารอบแล้ว
จริงกูอะชอบแบบอ้วนๆแบบหุ่นหมีอะไรเงี้ยแล้วแบบหน้าโจรๆเนี่ยชอบมากอีดอกเงียนเห็นเห็น เห็น เห็น เห็นแล้วกูนี่เงียนเลยอะเอาตรง
กูรู้กูรู้เพราะว่ารสนิยมมึงค่อนข้างที่จะออกไปทางอิหรับอีไออาหรับเลย ผู้ชายอาหรับทรงทรงแบบว่า แล้วกล้องเป็นเหี้ยอะไรอะ
ผู้ชายอาหรับจะหน้าโจรๆมา
ไม่เสมอไป
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแขกกูได้หมดเลยนะ ขอแค่แบบมึงหน้าแขกมึงไม่จำเป็นต้องเป็นอิสลาม แต่มึงก็ต้องจำเป็นต้องเป็นต้องเป็นอิสลามไหมนะ
อืม
เหมือน เหมือนกับกูรักใครเพราะว่าศาสนาวะ หรือเปล่า
คงงั้นอะ
อีดอกพิมพ์เก่งนะอีเหี้ย
คุยกับชะนี
ว้าย
ก็เพื่อนกูแหละที่มันนั่งอยู่นั่นน่ะ อยู่เมื่อวานตอนเช้าอ่ะมันทักมาบอกทำไม่ทัน
ทำอะไรวะทำข้อสอบอ่ะ
ข้อสอบคือให้ก็เยอะยากก็ยากแต่เวลาเสือกให้น้อย ควาย <laughs> สอบหนึ่งชั่วโมงมึงทำห้า part อ่ะมึงทันไหม
ไม่ทันอ่ะ
แล้ว part หนึ่งสองสามข้อเย็ดแม่
เอาแล้วขอเวลาเพิ่มได้ปะ
ไม่ได้
แล้วมึงทำทันปะ
ก็ไม่ทันแต่ว่าคือมึงเข้าใจว่า กูพรวดอะมึงเข้าใจปะ
ห้องกูไม่ถึงสิบห้าทีเสร็จแล้วเหี้ย ต่อให้ข้อสอบจะเยอะแค่ไหนสิบห้าทีเสร็จแล้ว
มึงกูเคยเรียนในนี้รู้ปะห้องในเป็นโรงเรียน
อะไรวะ พระอาจารย์ที่ดังๆคืออะไรวะ
พระอาจารย์
ที่แบบดังๆในวัดเนี่ย
อ๋อพระอาจารย์ พรหมรังสี
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คือชื่อพรหมอะไรสักอย่างกูลืม พรหมรัตนารามปะ พรหมละพรหมนาราม อืมแต่เขาก็น่าเขาน่าจะเกษียณละ
โอ้เกษียณด้วยมีด้วยเหรอ
หมี
พระแม่มึงเกษียณอีดอก
ป้าเขาต้องใช้คำว่าอะไร ปลด ปลดเหรอ
ออกเฉยๆหาอะไรแดกดิอีสัตว์หิวอีเหี้ย
เอามึงแล้วมึงเลยบ้านกูอีกอะ มึงแดกแล้วค่ะแล้วมึงจะแดกควยนักหนาอีสัตว์
อยากกินน้ำอีสัตว์
อ๋อแต่มึงแทนที่จะแดกนะอีบูมจะได้คอหายแห้ง
ควายเหี้ยขาวอีสัตว์อ้วกสกปรก
แต่มึงก็ไปชักกับมัน
แค่ชักเฉยๆมันแปลกเหรอวะแค่ชักว่าวกันอะ
มันไม่แปลกแต่มึงไปทำในมหาลัยอีสัตว์มึงบ้าปะเนี่ยอีอะ
คนมันเงียนบางตาอีดอกเงี้ยกูทำยังไง
มึงต้องพยายามเก็บความใส่ไฟไว้
ไปใส่บูมที่โรงแรมแทนไง
ควยมึงกับควยบูมควยใครใหญ่กว่ากัน
โอ้ยบูม
จริงเหรอ
แต่ว่ากูก็พอๆกันแหละแต่ว่าโคยบูมจะใหญ่กว่าเรา
เออแต่ว่าถ้ามึงผอมมันมันมันจะยาวปะกูว่านะ
มันก็จะใหญ่กว่านี้อ่ะ เพราะกูเคยผอม
เออ กูวัดไม่เป็นหรอก
มึงโง่ไง
อีสัตว์ก็กูไม่มีไม้บรรทัดมามาเดี๋ยวกูวัดให้
อีควายหดไปแล้วอีขี้แค่นี้
มึงว่ากูกับไอ้บูมใครใหญ่กัน
กูยังไม่เคยเห็นของมึงค่ะ อีนี่ก็พูดตลกยาอ่อนเหี้ย
เดาสิอีสัตว์กูก็ผอมเหมือนมัน
ควายกูไม่รู้หรอก
<laughs> ใช้จิตมโนดิ
โหมโนเหี้ยอะไรอีสัตว์กูไม่ใช่พระพุทธเจ้าลำลึกชาติได้ควาย
<laughs> ตรัสรู้
อีเหี้ยกูไม่ได้ที่ผาย ที่ผายถ้ากูทายได้กูไปเป็นหมอดูแล้วมั้ง
เออ
อีเหี้ยนี่
มึงก็ต้องฝึกไง
ฝึกเหี้ยอะไรสัตว์กูไม่ได้คนโรคจิต
<laughs>
กูไม่มีอาการทางจิตเหี้ย เหี้ยนี่สรรหาแต่ละอย่างเนาะวันๆ
มึงอะแหละ <laughs> มึงต้องหยุดความเงียนไว้เข้าใจปะ
มันไม่ทันแล้วมันเงียบไปแล้วอ่ะ
ก็รู้ไงเก็บไว้เป็นบทเรียน
ไม่บทหรอกเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวกูก็ไม่บทควยมันต่อ
เดี๋ยวกูฟ้องผัวมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เลิกกันไปแล้ว
ฮะ ตอแหล
เอออย่ามึงแต่เขาคงไม่จริงใจกูหรอกมั้งมึงว่าเขาเขาเขาจริงใจกูไหมคนเนี้ย
อ้าว อีสัตว์มึงเป็นคนที่เข้าใจโลกแต่มึงมาถามกูนะว่าเขาจริงใจไหมมึงรู้หมดเลยว่าผัวกูเขายังไงแต่มึงไม่รู้ว่าผัวมึงยังไงไอ้สัตว์
ปัญหาตัวเองอ่ะเขาใช้ใจเขาเขาไม่ได้ใช้หัวสมองไอ้เหี้ยแต่ปัญหาคนอื่นอ่ะเขาใช้หัวสมองกันไอ้เหี้ยเขา
ก็บอกไปแล้วผัวมึงอ่ะมันเว้นระยะห่างเยอะเกินมึงอ่ะเว้นเยอะเกิน
เขาหรือกู
มึงเพราะเขาทักมาสองวันอีสัตว์เพิ่งมาตอบวันจันทร์มึงบ้าปะเนี่ยวันนี้วันอะไร วันจันทร์เออ
แต่ว่าวันนี้ เมื่อวานเป็นวันจันทร์เขาหยุดแต่เขาก็ไม่ทักมาเขาเป็นอะไรวะมึง เขาไม่รักกูหรอ
ฮะ
เขาไม่รักกูหรอ
ใคร
ผัวกูเนี่ย
เขาอาจจะรักแต่รักน้อยลง
ใช่เหรอ
อืมตาม step อ่ะคนไม่ตอบข้อความมันจะไปรักเหี้ยอะไรไม่มีหรอก
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้กูแล้วเขาจะทิ้งกูปะมาคนเนี้ย
แน่นอน
แน่นอนใช่ปะ
จะส่งเอสเอ็มเอสถึงใครดี
ตัดเหี้ยโอ้โหกูนึกว่าเหี้ยเออนึกข้อความอ้าย
โยงปีแตกใส่อีบูไปเนี่ยมันตกใจหนีเลย
ไม่ไม่ไม่ มึงก็เป็นห่วงอีบูมจังเลยนะอีดอก มาทำอะไรให้มึงอีเหี้ย แล้วบ้านมึงไม่มีมอเตอร์ไซค์สักอันสักคันเลยเหรอ
มอไซค์เหรอ ก็ ไม่มีอ่ะ คือบ้านกูจนมึงก็รู้อยู่
คันเดียวก็ไม่มีเหรอ
จริงๆมีแต่พัง
แล้วรถแม่งยังส่งอยู่ปะ กระบะ
ส่งอยู่ส่งประกัน
เราเรากระบะยังส่งค่างวดรถอยู่ปะ
ไม่ แต่ว่าส่งแค่งวดบ้าน
แล้วแม่มึงจะไปดิ้นรนเอาบ้านสามล้านน้ำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
มึงก็ต้องไปถามเขาว่ากูก็ไม่รู้หลายอย่างเกี่ยวกับเขาเลยเขาคิดอะไรอยู่กูยังไม่รู้เลย
เฮียอย่างงี้บูม ซื้อบ้านให้อีบูมอยู่วะ กูไม่รู้จะทำอะไรอะมึง แต่ว่าตอนนี้กูหิวน้ำนะยังหาร้านน้ำที่ถูกใจไม่ได้เลย
สรุปขับกลับไปกลับมาเปลืองน้ำมันเล่น รวยเนาะอีดอก
กูก็ไม่รู้ไง
ก็ไปโลตัสเลยไหมไหม ไปบิ๊กซีดีกว่า
โลตัสไหม
บิ๊กซี
บิ๊กซีไม่มีอะไรเลยไปแล้ว
มีของรถเยอะมาก
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
เอาอีจัด
แล้วกูคนไม่ชอบไปบิ๊กซีกูเคยไปแล้วกูรู้สึกมันมันอาถรรพ์เหี้ย มันแบบอี
มันมาถันควยเลยค่ะเขาขายพระกันเยอะแยะอีสัตว์มันเข้าไป เรียงเลยค่ะ
ไม่เอามันอาถรรพ์ไอ้เหี้ย
ขายพระ
อัลฮัมดุลิลลาฮิรอบบินอาลามีนมารอมานิรอฮีม
คืออะไร
อืมกูท่องไปงั้นแหละกูจำเข้ามาอีกทีนึง
เธอจะไปที่ไหน
ฉันจะไปละหมาดอะไรวะ
เธอคงไม่ขาดไป
ไปละหมาดทุกวันทุกวัน เธอจะไปไหนฉันจะไปละหมาดแล้วก็อะไรนะ ไป
เราจะไปขอพรขอวิงวอน
ไม่ใช่
อะไร
อันนั้นนะที่ที่มึงร้องเมื่อกี้เนี้ยอะไรวะแล้วฉันจะไปละหมาดอ่ะ
เธอจะไปไหนไง
ฉันจะไปละหมาดแล้วก็มึงมึงก็ร้องว่าอะไรต่อแล้วท่อนแรกอ่ะ
เธอจะไปเธอคงไม่ขาด
เธอคงไม่เธอคงไม่ขาดไปละหมาดทุกวันทุกวัน
เธอคงไม่ขาดไปละหมาดทุกวันทุกวันทุกวันเธอคงไม่ขาด
ไปละหมาดทุกวันทุกวัน
เพลงทำไมมันอย่างนี้อ่ะ
น่ารักเนาะ
เฮีย อ๋อน่ารักคิดว่าเฮียไหม
เอ้า
โอ้อีสัตว์ โดนแน่
ตอนที่กูไปส่งยินนี่อ่ะมี
มีอะไร
แล้ว มีตำรวจแล้วตอนกูวนกลับมาปุ๊บไม่มี วนกลับมารับมึงไม่มีแต่พอมึงจะกลับปุ๊บมี
เอ้า
กูก็ไม่เข้าใจอีดอกเหี้ยอะไรวะ
คือตำรวจเอาจริงนะอีสัตว์ คือเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นถูกปะ
เออ
แล้วมันกับรถอยู่ข้างหน้าอีเคียเนี่ยตั้งนี่รวยเลย หน้ามหาลัย
มันก็เอาเอาพวกมหาลัยไง ตั้งในหมอนะอีดอก
มึงมึงขับไปได้เลยใช่ไหม
เออขับไปได้เลยเพราะว่ากูมีอันนี้แหละอีดอกก็จะปิดทำไมปิดหน้าอะไร เดี๋ยวเขาสงสัยอีสัตว์
ก็แดดมันส่องหีกูไหมล่ะอีสัตว์นี่
แดดมาส่องฟันกูอีสัตว์จะฟันเฉาะเลย
<laughs>
เหี้ย
อ่ะถอดให้เอาไม่ใช่
มึงแกล้งวืดไปเลยไหม
มึงขับไป บูไปเลย เอาไปไปไป
อ่ะแบบแบบแบบ รอดไอ้เหี้ยนี่ไม่รอดไอ้ไม่รอดไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เธอจะไปไหนฉันจะไปละหมาด
เธอคงไม่ขาด
ไปละหมาดทุกวันทุกวัน
อีโอบางทีกูไม่เข้าใจมึงนะ คือมึงขับไปกลับไปกลับมา
ก็กูลืมก็กูแบบว่ากูไม่ได้ลืมหรอกกูต้องกลับไปแล้ว
มึงเป็นคนที่มีมีความ มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีมีการแก้ปัญหาตัวเองเฉพาะหน้าแล้วก็มีความรู้สึกที่สามารถสลัดทิ้งได้เลยใครเหี้ยอะไรเงี้ย แต่ว่ากูอ่ะเป็นคนที่ถ้าใครเหี้ยสลัดทิ้งไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเจอหน้ากันทุกวันไง
ไม่มึง มึงแค่ไม่รักตัวเองแค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละเดี๋ยวกูจะรอวันหนึ่งที่กูแบบ กลับมารักตัวเองก็ ก็กำลัง แบบ
เปิด มีภูเปิดเพลงดิฉันจะไปละหมาด